สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้มาแบบแปลกๆนะคะ จะพามาชมอะไรเอ่ย ก็อย่างที่เห็นนะคะในนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นของสะสมที่สาวสะสมนะคะ ก็คือน้ำหอมนั่นเอง นี่นะคะ น้ำหอมที่สาวสะสมนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ อันนี้ก็สะสมมานานแล้วนะคะ บางอย่างก็ เริ่มตั้งแต่ที่ตัวเองชอบ น้ำหอมขวดแรกนะคะ ที่สาวมีเนาะ ขวดแรกเป็นขวดไหนไหนลองทายกันดูนะคะ นี่ก็ ที่สาวทำคลิปก็จะมีที่เป็นรูปรองเท้าที่อยู่สามตัวสามขวดด้านหลังนะคะ ที่สาวทำคลิปลงเนาะ นอกนั้นก็มีบางตัวที่เป็นคลิปเปิดถุงนะคะ ของขวัญที่คุณสามีซื้อให้ แล้วก็มีบางตัวที่สาวซื้อเองนะคะ เพราะว่าสาวชอบเรื่องน้ำหอมนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ เวลาไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็จะซื้อที่สนามบินนะคะ ส่วนบางตัวบางขวดก็จะได้เป็นของขวัญจากคุณสามี ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันวาเลนไทน์วันครบรอบแต่งงานหรือของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ น้ำหอมขวดแรกที่สาวซื้อนะคะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ซื้อสิ น้ำหอมขวดแรกที่สาวมีนะคะ ก็จะเป็นขวดนี้ ก็คือ Calvin Klein Eternity ถ้าพูดออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือขวดนี้นะคะ สาวเคยชอบ ตั้งแต่อยู่เมืองไทย แต่ตอนนั้นสาวไม่มีเงินซื้อนะคะ ก็มีเพื่อนคนนึง เพื่อนสาวนะคะ เขาแต่งงานกับชาวต่างชาติ เขามาเยี่ยมสาวที่ทำงานนะคะ เขาก็ตัวหอมมาก ก็คือหอมกลิ่นน้ำหอมอันนี้แหละค่ะ สาวจำกลิ่นได้ สาวชอบมาก สาวก็ บอกเพื่อนนะคะว่าหอมดี เป็นน้ำหอมอะไร เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นน้ำหอมอะไร ราคาเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นสาวไม่มีเงินซื้อนะคะ สาวก็ไม่ได้ซื้อเนาะ แต่พอแต่งงานมาอยู่ที่เยอรมันนะคะ ก็จะได้ของขวัญนนะคะ ของขวัญขวดแรก ของขวัญชิ้นแรกที่ได้จากคุณสามีก็คือน้ำหอมค่ะ น้ำหอมเนาะ แล้วก็ใจตรงกันนะคะ ก็คือน้ำหอมอันนี้ Calvin Klein Eternity ก็เป็นขวดแรกที่สามีซื้อให้ เขาซื้อเพราะว่าเขาชอบนะคะ ไม่ใช่สาวชอบนะ เพราะว่าสาวไม่ได้ไปเลือกกับเขานะคะ เขาซื้อมาให้เอง เขาซื้อเพราะเขาชอบกลิ่นนี้ แล้วเขาก็อยากให้สาวใช้นะคะ เขาก็เลยไปซื้อมาเนาะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้แต่งงานกันด้วยซ้ำนะคะ ก็คือมาดูตัวเนาะ สาวก็ได้ของขวัญอันนี้นะคะ ก็คือแบบชอบกลิ่นเดียวกันเคมีตรงกันนะคะ ก็ได้น้ำหอมขวดแรกเป็นขวดนี้ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ เป็นขวดที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนสาวทำงานอยู่ที่ทำงานเก่าที่โรงงานหรือบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะฉีดประจำนะคะ ก็ จะเลยจะใช้หมด แต่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้ก็จะใช้ไม่หมดนะคะ ที่ใช้หมดแล้วก็ซื้อเพิ่มตลอดก็มีไม่กี่ขวดนะคะ ก็มีขวดนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำหอมขวดนี้ค่ะ อันนี้ก็น่าจะขวดที่สามหรือสี่นะคะ ของ Tommy Hilfiger หรือของ Hugo Hugo Woman นะคะสาวก็ เมื่อก่อนขวดมันจะเป็นอีกแบบนะคะ อันนี้ขวดใหม่นะคะ อันนี้น่าขวดแบบนี้น่าจะขวดที่สามแต่ขวดแรกๆเขาเป็นอีกแบบหนึ่งจำไม่ได้ น่าจะขวดที่สามนะคะ ที่สาวมีเนาะ ก็ที่ฉีดหมดแล้วซื้อใหม่ซื้อเพิ่มนะคะ ก็ตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวที่สามก็เป็นตัวนี้ สาวเคยชอบกลิ่นนะคะ จากพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเนาะ พี่เขาฉีดมาทำงานก็เลยถามเขาว่าพี่ใช้อะไรน้ำหอมยี่ห้ออะไรก็เลยไปซื้อตามเขานะคะ ขวดนี้น่าจะเป็นขวดที่สามหรือสอง สองหรือสามนี่แหละค่ะ เพราะว่า อามานี่รุ่นใหม่เขา เขาจะใช้ขวดอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ค่อยสวยสาวว่าขวดแบบนี้สวยกว่า หอมมากหอมหอมนะคะ อามานี่ หอมเกือบทุกเกือบทุกขวดค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะสำหรับสาวสาวว่าหอมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สาวได้ tester มาแล้วก็ให้คุณสามีไปซื้อ ก็คืออันนี้ค่ะ ลาเวียลาเวียอะไรนี่แหละลาเวีย เบลล่าอะไรสักอย่างนะคะจำชื่อไม่ได้แล้วเก็บ อีกอันนึงเข้าไว้ในตู้แล้วเนาะ ก็คืออันนี้นะคะที่ที่โฆษณาเป็น เป็นเอ่อใครนะนางแบบ อันนี้สาวได้ tester มาแล้วหอมมากสาวก็เลยเอา tester ให้คุณสามีแล้วก็บอกสามีว่าสาวอยากได้น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ เขาก็ไปซื้อมาให้ แล้วก็มีตัวนี้นะคะของคลุยอุ้ยแม่ขาหลวงอุ้ยอย่าแตกนะคะ ไม่แตกเนาะอันนี้ขวดแถมขวดเล็กนะคะ ไว้เวลาเดินทางไปต่างประเทศพกขวดใหญ่ไม่สะดวกก็จะพก tester หรือขวดเล็กๆไปนะคะ อันนี้ก็หอม อันนี้ก็คือซื้อตามเอ่อ beauty blogger นะคะ อันนี้เขาเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนสีตรงนี้ อันนี้ก็ คือซื้อมาพักนึงแล้วนะคะ กี่ปีแล้วไม่รู้ จำไม่ได้ เขาบอกว่ากลิ่นนี้หอมมากก็คือ Signature นะคะ อันนี้เนาะ ตัวนี้ก็หอมนะคะ ใช้ได้ทุกโอกาส เอ่อ ก็คือ Miss Dior เนาะ ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ หอมหอมหอมหมดค่ะสำหรับ เอ่อ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะคะ หอมหมดนะคะสำหรับสาวเนาะแต่ว่าไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ เวลาฉีดน้ำหอม ฉีดแค่จึ๊กเดียว ฉีดเดียวปั๊มเดียว เขาก็หอมแล้วค่ะ ก็คือตัวนี้ที่หอมอ่อนๆหอมแบบไปได้ตลอดทุกที่ใครๆก็ไม่น่าจะแพ้นะคะ ไม่น่าจะฉุน แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Burberry Burberry Her อันนี้ก็หอมเหมือนกันของ Burberry ก็หอมหมดนะคะ Calvin Klein อันนี้ก็เป็นของเอ่อ เขาเรียกอะไรอะแบบพิเศษนะคะ อันนี้สาวซื้อที่สนามบินเนาะ แล้วก็ Kenzo นะคะ Kenzo ก็มี story เหมือนกัน สมัยก่อนตอนยังไม่ทำงานนะคะ ชอบมากเลยของ Kenzo ไปดมกลิ่นชอบ แต่ตอนไม่ได้ทำงานก็ไม่กล้าซื้อนะคะ ไม่กล้าขอเงินสามี เพราะว่ามันก็ เราไม่ได้หาเงินเองเนาะตอนนั้นก็ไม่กล้าขอเขานะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ พอตอนทำงานมีเงินเองอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้นะคะ คุณสามีไม่ว่าเนาะ แล้วก็เป็น Victoria's Secret นะคะ อันนี้ที่คนเขานิยมกันเนาะ อันนี้สาวซื้อที่สนามบินนะคะ อันนี้สาวสั่งมาเนาะ มีอีกขวดนึงนะคะ สามีสั่งให้ ยังยังไม่ได้อยู่ในตู้นี้นะคะ อ่า เป็นขวดรุ่นเก่านะคะ อันนั้นเนาะ อยู่อีกตู้นึง อันนี้ที่สาวทำคลิปนะคะ ที่สาวสะสมนะคะ สามขวดนี้ที่เป็นรูปรองเท้านะคะ อันนี้มีในคลิปอยู่ สาวก็มี เอฟ ซี ที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็ตามตัวเดียวกันนะคะ เขาก็คอมเมนต์น่ารัก คุยกันสนุกสนานเลยค่ะ แล้วก็มี อันนี้นะคะ ของ Jean Paul นะ อันนี้ก็ดีนะคะ หอม แต่บางตัวก็ฉุนไป สาวก็เลือกเนาะ อันนี้ Black Opium แล้วก็ Playboy นะคะ ก็หอมทุกตัวนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าใครชอบก็ แล้วแต่เคมีแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ตัวกลิ่นตัวของแต่ละคนด้วย อันนี้ก็หอมนะคะของ วาย เอส แอล เป็นขวดเล็กที่สาวได้มาเนาะ อันนี้ก็หอมนะคะของ D ดี เค เอ็น วาย เนี่ย หอมสปอร์ตสปอร์ตนะคะ แล้วก็ ราคาก็โอเคด้วยค่ะ ไม่แพงมาก อันนี้ก็ที่สาวชอบเหมือนกันนะคะ ไม่แพง เป็นของ Naomi Campbell เมื่อก่อนสาวใช้อีกขวดนึงนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ผลิตแล้วเนาะ แต่สาวก็ชอบ สาวก็ซื้อมาเก็บไว้นะคะ นี่ บางอย่างสาวก็รีวิวไปแล้วนะคะ บางอย่างก็ไม่ได้รีวิวเนาะ เพราะว่าบางทีก็อธิบายไม่ถูกนะคะ ว่าเขาเป็นกลิ่นของอะไรน้ำหอมอะไรเนาะ ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามีใครชอบอยากให้รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษก็สอบถามได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ได้ค่ะว่าใครมีตัวไหนที่ชอบนะคะ ใครใช้กลิ่นไหนแล้วชอบก็คอมเมนต์บอกสาวได้นะคะ สาวจะได้ไปลองไปดมดูเนาะ แล้วก็อาจจะได้ ไปสอยมาครอบครองไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสาวชอบสาวสะสมนะคะ น้ำหอมส่วนใหญ่ก็จะได้ในเนื่องจากเทศกาลวันพิเศษต่างๆนะคะ แล้วก็ซื้อเองเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็ มีบางส่วนที่อยู่อีกที่หนึ่งเนาะไม่ได้เอามาเข้าตู้เพราะว่าตู้เต็มนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็พามาชมแค่นี้นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ ออกไปถ่ายคลิปที่ไหนนะคะ ก็เลยเอาของสะสมมาให้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ อันของครุยอันเนี้ยหอมทุกตัวเลยนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามอันเนี้ย หอมหมดเลย ของ Calvin Klein ที่ถูกและดีก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ขวดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันค่ะ อันนี้ใช้ดีนะคะ อันนี้ก็หอมเหมือนกัน หอมหอมหอมหมดค่ะ ใครชอบตัวไหนก็ต้องไปลองดมดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนชอบกลิ่นไม่เหมือนกันด้วยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนก็ใช้ได้ บางคนก็เหม็น บางคนก็ฉุน แต่ส่วนตัวสาวเองสาวจะฉีดแค่ จึกเดียวนะคะ ฉีดครั้งเดียวแล้วก็ ทาที่หลังหูนะคะ แล้วก็ ให้เขา ค่อยๆระเหยไปเนาะ ฉีดเยอะก็ฉุนนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ